นี่นะครับเราจะมาให้ดูขบวนการฝากพระเข้าประมูลนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เจ้าของประสงค์ที่จะเอาเข้าร่วมประมูลนะครับ เราก็จะทำมีเอกสาร การเช่าซื้อพระ เครื่องวัตถุมงคลนะครับ ออกเอกสารไว้ให้ แล้วก็พระที่ฝากเข้าประมูลเนี่ยมีกี่องค์มีองค์ไหนบ้างนะครับ ในนี้ยังไม่ได้เจ้าของไม่ได้ระบุตัวเลขเอาไว้นะครับ แต่เป็นพระที่ผ่านการตรวจสอบ ทางบริษัท จะส่งมาปั๊บเราก็มาดูตัวเลขนะครับ แล้วก็ปริ้นลง ตัวเลขเอาไว้ นะครับ เหลืออีกองค์หนึ่งที่เรากำลัง ทำการ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ว่าเป็นองค์เดียวกันกับ ที่ตรวจผ่านแล้วหรือยังนะครับ เราก็เอามาดู องค์นี้ จะมีอัตลักษณ์อยู่ตรงหน้าอกนะครับ แล้วเรามาดูใน เว็บหลังบ้าน นะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อมูลของคุณวลัยพรนะครับ ก็ได้ทำการเอาพระเครื่องเข้ามาตรวจสอบ มีองค์แรกนะครับ ที่เอามาองค์นี้ เราดูแล้วมันไม่ตรงกับองค์ที่เอามานะครับ ซึ่งอันนี้จะมีเลข ระบุ ไว้ชัดเจนนะครับ องค์นี้ไม่ตรง เราไปดูอีกองค์ดูข้อมูลหลังบ้าน องค์นี้นะครับ นี่ โอเค องค์นี้ตรงจมูกมีร่องรอย นะครับ ตรงกันแล้วก็ตรงชายจีวร มีร่องรอยดำๆตรงชายจีวรนะครับ มาดูปุ๊บโอเค ตรงกันนะครับ ตำหนิตรงกันก็ เลขอันนี้เราก็ ให้เครื่องปริ้นเลขออกมานะครับ และเราก็จะติดไว้ที่ ซอง เพื่อ จัดเก็บนะครับ แล้วนำเข้าสู่ระบบการประมูลต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ